สบายดีนะทุกคนวันนีวนพบกับลินดาซาวลาววันนี้ลินดาจะพาทุกคนมากินลาบก,กระโหลกกระหอกที่คนไทยบ้านทายู่ไทยและผิดกฎหมายแต่ยูลาบอภิเฮาสามารถกินได้เมืนน่อวานฝีมือไผ่กับบนแซบนะทุกคนนอกจากฝีมือแม่ของเฮานั่นเองเคยได้ยินบานเวลาที่แบบว่าฝีมือไผ่กับโบเซบ์ฝีมือแม่ ไปเขาก็จะไปเบิ้งกันเลยแม่เอาเลยออกลูกวาดนะเอาลูกวาดออกอันนี้กระหอกนะทุกคนได้มาจากตลาดถ้าทุกคนบวงว่งหัวกระหอกไม่อย่างเรียดาสีขึ้นหูให้เบิ้งนี้เลยนี่เลยตัวกระหอกตัวนี้แหละที่เล่นไปเล่นมายุ่ประเทศไทยแต่บ่มีไผ่กินถ้ากินอะไรเขาทุกจับได้ไหมจัามาลาไม่เรีย ข้ามาลาวไม่เหลือไม่เหลืออะไรใจตอนนี้กักำลังหนึ่งข้าวนะทุกคนอันนี้ข้าวม,มือนี้ขอเอาแม่ป็นนางเอกในสองนะทุกคนเอาอยู่เอาอย่างาฮะ เอเบ,บียสองแก้วเอเบ,บียสองแก้วแก้วเท่าไหร่หยดแก้วสิบสองอไรดเดอบบอ์มีทุกคนอันนี้ก็คือมีเอเลนเนี่ยต้มเครื่องในต้มเครื่องในเนาะทุกคนโอ๊ยโอยมันกวนแล้วมันบูบูกัดต้มเครื่องในมีต้มเอเลยต้มฟักเนี่ยต้มละฝฟัก นี่ทุกคนอันนี้เมียมเอ็นหรือจะปิ้งปิ้งเหรอวะเมืม่อนี้มีเมนูลาบกระหอบอันนี้ก็คือเป็นอาหา,หานเฮาเนทุกคนผายกายไปกายมากะอย่าลืมแว่อุดหนุนลินดาเดเดออยูดย่ด,ดีบ้านโพนงงามเมืองประกะดิ่งแคมบริคัมไซกายไปกายมากะถถาบ่ฮหูซื้ออย่างกะ แม่มาซื้อน้ำก็ได้นะทุกคนแม่มาซื้อน้ำเบบซี่เอ็มร้อยเขามีครบเนาะและก็มีกระเลมเบอ้มาเบอร์ทุกคนอาจจะเคยเห็นกระเลมลาวกระเลมลาวน่าจะเคยเห็นเ,เพราะว่าเคยเห็นแต่กระเลมไทยแม่บอกนี่ทุกคนกระเลมลาวอันนี้คือกระเลมลาวนะทุกคนห้าบาทสิบบาทกระเลมลาว รูดไว้้หอดห้าบาทสิบบาทสองบาทนะทุกคนอันละสองบาทอันนี้ก็คือกระเล่มอันนี้สิบบาทตัวนี้กระเล่มเป็นขนมปังแบบดีเลยเนาะแบบทางหน้าเลยถามเบบาเสียบว่้าสิบเต็มถ้าเต็มสิบนี่ลินดักจะให้ให้ให้ที่เก้าคะแนนนะทุกคนเพราะว่าตัวนี้เซีบกินอาหารเป็นอาหารเซาได้เลย ก็จะประมาณนี้เนาะน,นี่ก็คือตู้กระเลมมันจะบ่มีกระเลมวอลบ่บมีกระเลมไทยเด้อ, <Okay. S 1> อแลวพ่อลินดาอย่างขายยาปิ้นปัวงซักเนาะทุกคนคือพ่อจะเป็นสัตวแพทยเเนาะอันซากยางงมาสายาคววยใดเนาะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนบรรยากาศบ้านพูนงามเมืองปากกระดิ่งของเฮาก็จะเป็นแบบนี้เนาะนางมาลินดาก,กะมันก็จะแบบ ขาเฮ็ดทางเลยทุกคนแต่ว่าเพื่อความจเจริญเนาะหัากับอดทนอดทนให้เขาเฮ็ดไปบ่เบป็นอย่างเนาะแต่ก็จฮิตเดือดไล่เพราะมีแต่ขี้ฟุน้นนี่ถ้าไผ่ไก่ไปไกลมากก็อยากแว่อ่าอาอป,ปี้เนะทุกคนหรือว่า c o ปปี้หูเอกสารอย่างกะสามารถแว่อได้เนาะอันนี้ก็เปลี่ยนหางของเอื้อยทางในก็จะเป็นประมาณนี้เปลี่ยนหาง ห้างไข่ของซ้ำเนาะทุกคนเพราะว่าก็บ,บริษัทซื้อเครื่องเข้ามาแล้วเพราะว่าเศรษฐกิจมันบ่ค่อยดี<ม>ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนอันนี้เป็นห้างโกลเดนดัสี่งางไปให้เบื้องเนาะทุกคนอันนี้เป็นตู้ส้มและทางลุ่มเป็นเฮือนเนาะทุกคนนี่<ม>เฮือนอยู่ทางหลังเนะาะบัวทีเห่านอน ล้วก็จะมีหานตัดผมแต่ว่ามืออื่นจึงท่ายให้บึ้งมือน,นี้มันเขาบกเปิดนะทุกคนหานตัดผมแก้มเป็นอีไลแนวอีไหนน่ะได้ท่ายให้เขาอันนี้ตัวกระโหกเรียบร้อยแล้วมาตัก อยผักกันเลยผักกาดล้างผักกาดกาบลาบกวนข้าวกวนทีมงาน C B C เบอร์สี่สิบห้าเบอร์สี่สิบห้านี่โบ๊แมน่นำหนักแลวกับโบ๊แมน่นอายุ <laughs> แล้วเฮาเอนอะไรบ้างเนี่ยฮาต่ำต่ำแล้วแหละหนึ่งม <L ess> ทุกคนอันนี้ก็คือเมนูเื้อเื้อแป้งนัวหน่อยนึงแป้งน,วนัวผงนัวนผงสุรุเมนูอันนี้ก็คือกระหอกนะทุกคนหลังจากที่เฮาลงกคนแล้วเฮาก็มาคัว่ว คั่วแล้วก็ปิ้งปิ้งแล้วก็คั่วหรือว่าอ่อบาเลยปิ้งอ่อฝากเราไปคั่วเอ็คัวแล,ออล้ว, <And today. S 1> วลก็แป้งนัวใช้แ,แป้งนัวเจลมีข้าวคั่วแล้วก็มีมักคิด มะเขือเทศมาผิดปูนซื้อมาผิดปูนน้อยนึงละกะันมาปีหัวปีมาซอยะก,ะก็ะฟ <laughs> ักเมนูราบกระหอก <laughs> อืมเอา้า <laughs> <laughs> เปลี่ยนเดี๋ยวจะอ่ามเอาน้ำซุปใส่หน่อยนึง ไอเลงอ๋าอีมอันนี้ก็พอกับแม่ลินดานะทุกคนกับเมนูลาบกระหอกมีซื้อตัวตวเลยกระหอกห้าสิบพัน้านตัวละร้อยบาทแล้วก็ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่ประหงอโอ๋ได้เสื้อปลาแดกป่ะเื้อปลาแดกแน่ กินเหมือนกันทุกคน <laughs> สุดประสวดมาเมนบอยเมื่อนี้เมนอ้วนเดียวไปเอ็นเลยยืนสวดปีนี้เอ็ไหายนะทุกคนมืออื่นไปนำหายสักเข้าไหา้แบบสักเข้าไห้ไปยูอุ่น <laughs> และคันซอยนี่กับผักหอมหอมลาบหอมลาบลงน้อยนึงนะทุกคนและก็หอมปอมและก็ข้าวคั่วและก็มักพิดเอาหัวะอวกบะซื้อบะซื้อนะบะเจ็บหูมทุเรน แล้วก็ตามด้ยครับคุอประเดี๋ยวซื้อแหละซื้อเลยเลยนาะซื้อตอนควรซื้อตอนควรกระหอกแล้วเลยแมนบอกนคนๆแล้วก็ซี่บึงส่วนทางฝากเมย์กับจราฟฝากกลับนะทุกคนหลางปีที่ที่เฮายัางเหลือจากการที่เฮาซอยเซลาบ ได้บ่ขาดอะไรอีกขาดข,าด,ขาดความเค็มพอแล้วบุกินเค็มเย็บเดี่ยวเวลิกูดสี่มากอนทุกคนอ๋ออ๋อพอดีละ บบเซอร์ตื้มแะมีเมนูนี้ก็แล้วแลนนนทุกคนและหลังจากนี้ลินดาก็จะไปซีมเบิง้งเพราะว่าเฮาก็จะได้ขอ,อตู่ไปกินข้าวกอนเนาะบายบายสำหรับไผ่เบิ้งก็อย่าลืมกดใจกดไลค์ให้แม่กับพ่อลินดาได้เด้อเมนูวันนี้พ่อกับแม่เห็นให้กินบทุกคนขอบใจพ่อกับแม่เนาที่เห็นให้กินไผ่ที่มาอย่าลืม กดไลค์กดซับสไคร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจลินดาสาวเรา้วเด้อยบายบาย